kru yu 789เบอร์มงคลสุดปังจ้า วันนี้นะคะมาเจอคลิปนี้ไลฟ์นี้จะเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่า 7 ตัวหลังเบอร์ต้องห้ามมีอะไรมั่ง ใครมีหมายเลขโทรศัพท์ 7 ตัวหลังนะคะ มีเลขนี้นะคะ นั่นก็คือ 7667 เลขนี้ไม่จากเป็นก็จากตายก่อนวัยอันควร ความรักก็พังตังก็ไม่เหลืออุ้ยมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นเลขต้องห้ามอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีลองมองย้อนไปซิว่า เลขนี้ อยู่ในเบอร์โทรศัพท์คุณไหม คุณหาเงินเก่งเก่งอยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะ แต่หามาได้มันไม่เหลือจ้ะนะคะความรักพังตังไม่เหลือของแท้ ระวังอีกอย่างหนึ่งเลขนี้โรคติดเตียง คู่ที่2 7227 เป็นเลขหนี้เลขสินไม่มีที่สิ้นสุด ใช้มา 20 ปีขายของดีดีทำไมมีแต่หนี้แต่สินพอเลข 7227 มันจะดึงดูดแต่สิ่งพวกนี้เข้ามาหาเรานะคะ อย่าลืมมองย้อนไปนะคะ 7 ตัวหลังมีไหม ถ้าใครมีคอมเมนต์ใต้คลิปครู ใครอยากให้ครูวิเคราะห์เบอร์ให้คอมเมนต์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มีเบอร์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ